สบายดีมืเพิ่มมาทุกคนเมื่อนี้ข้าพเจ้าจะมาสอนกลุ่มประโยคต่างๆที่มาพบเห็นในชีวิตประจำวันในภาษาอังกฤษถ้าพร้อมแล้วพวกเริ่อนเริ่มพนจิกันเลย please come in please come in ซึ่เข้ามาเลย have a seat Have a seat Have a seat เสินนังลง House the flight House the flight House the flight เที่ยวบินเป็นยังไง A bit tiring a bit tiring a bit tiring เมื่อยหน่อยนึง is good is good is good มันก็ดี How many hours? how many hours? how many hours? jaksumo? about six hours. about six hours. about six hours. that's very long. That's very long. That's very long. มันดนเติบได้หัน House the hotel. House the hotel. House the hotel. ห้องแห้มเป็นเน่างได Is t wonderful. is wonderful is wonderful <S พงแฮมมันดีหลายขอบใจมุเพิม์นทุกคนแชร์กันติดตามนะครับสมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งได้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสําหรับวิดีโอนี้สบายดี